ใครเอ่ย มากินข้าวมันไก่รอบแลงเนี่ย ใครเอ่ย เป็นไง ข้าวมันไก่แบบบังคับ
ก็อร่อย
มาก็มา ไม่มาก็ต้องมา <laughs> ก็อร่อยอยู่ใช่ไหม กินให้หมดนะน่ะ สองแม่ลูกเนี่ย ห้ามเหลือนะน่ะ ฉันกำลังหุงข้าวของฉันอยู่ ข้าวสุกแล้ว ปิดแก๊ส เหลือแต่มันฝรั่งต้มของคุณพี่ ถ้าไม่ทำไว้ให้ไม่ได้หรอกพิน เดี๋ยวแกเข้าครัวแล้วแกจะเครียด อร่อยไหมลูก น้ำจงน้ำจิ้ม
พรุ่งนี้ไปกี่โมง ตอนเช้าบอก
ก็แกตื่นกี่โมงก็มาเลย ถ้าแน่จริงก็ไปตอนตี 3 เลยก็ได้ ไปนอนเฝ้าห้างไง เดี๋ยวประตงประตูเขางัด เดี๋ยวไม่ได้ซื้อ กลัวไม่ได้จ่ายตังค์
ไปไหน
ตกลงจะเอาไง
ไปไหนกันน่ะ
ไหนว่าไปซื้อของไปเลยไง ไหนๆ ก็ได้หยุดพร้อมกันแล้ว จะได้มึงไม่ต้องลางานไง
ค่อยไปมัน
ก็เอาตังค์ป้าซื้อก่อนก็ได้ มันก็มีค่าเท่ากันแหละ เพราะว่ามันอยู่แม่มึงก็ได้ไปด้วยไง
มันก็เหมือนกันแหละ
เออ มันก็เหมือนกันอยู่ดี แล้วเราก็พาน้องไปหากินข้าว แล้วก็ส่งป้ากลับใช่ป่ะ เราไม่ต้องไปหรอก ไอ้งานซัมมงซัมเมอร์ ไอ้เขาแค่แห่ต้นไม้น่ะ เราไปหาเดินช้อปปิ้งให้เสร็จสรรพดีกว่า
ร้านมันเปิดใช่ไหม
โอ้ มันเปิดสิคะคุณพี่ มันอยากได้เงินเราจะตาย มันไม่เปิดจะเหลือเลย แล้วมันอยากกินแม็กกันไง ลูกฉันอยากกินไก่ ฉันเลยบอกรอนะพิน เพราะว่าให้กูไปยืนสั่งแบบกดตู้นั้นมึงไม่ได้กินหรอก กูไม่ค่อยมากิน น้าคินนะเขามากินบ่อย มึงต้องให้น้าพินพามาซื้อ เดี๋ยวเราไปกินร้านนั่นแหละ ตรงวอลโบที่เราไปกินวันนั้นน่ะ
อ๋อ
มันอยากกินไก่
แต่เราต้องสั่งสิตรงนั้นนะ
ไม่ต้อง เป็นตู้
มันมีทั้งตู้แบบทั้งสั่ง วันนั้นเราก็ไปยืนสั่งเอาไม่ใช่เหรอ
เป็นตู้
วันนั้นเราไปยืนสั่งกันที่วาลาโบ
วาลาโบไม่มี
จำได้ไหมที่ฉันยืนต่อคิวจ่ายเงินน่ะ ที่เรากินกันสองคนตอนนู้นน่ะ
หนูยืนสั่งอย่างเดียว
เออ นั่นแหละ เดี๋ยวค่อยพามันไปซื้อให้มันกินสักชุดตามที่มันอยากกิน
ที่สั่งมีแค่เฉพาะซานวิเกน
แยบแรก
ยาแบไม่มี ไปกินแล้ว
ในนั่นบอกมี
แต่ซานวิเกนก็วันนั้นไงที่เราไปกันไง ไม่ใช่เหรอที่ขวัญไปกดตู้อะวันนั้นน่ะ ถ้าในกดตู้แล้วเรียบร้อยแล้ว ป้าสั่งไม่เป็น เรากดตู้เนี่ยกูกลัวมากเลย ทำไม่เป็น
ตู้มันง่ายกว่าสั่งนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้
อ้าว อ่านไม่ชัดแตกฉานเนาะ กูจะกินไก่เสือกได้อะไรมาก็ไม่รู้สิ มึงก็รู้อยู่ป้ามึงเก่งภาษาเนาะ มึงจะเอาอะไรกับป้ามึงล่ะ วันนี้ไปหาหมอ มันแปลว่าอะไรล่ะ ภาษาหมอน่ะ กูแปลไม่ออกเนาะ พวกแกกินข้าวอยู่ กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ซดให้หมดเลยนะ แทะ นี่ลูกสาวเธอก็ไม่กล้าแทะเหมือนลูกฉัน เมื่อเช้าฉันต้องเอามือฉีกให้ไก่ เพราะว่ามีดมันบาดมือมันไง เชอร์รี่มันแซ่บไหมไม่รู้อีบีมันกิน2 วันแล้วเมื่อวานก็พาไปซื้อร้านแขกกล่องละ20เองนะลูก
อร่อยอยู่
ไอพินไม่เห็นสิปกติถ้าไอพินเห็นพวกนี้มันไม่พลาดเนี่ยผลไม้
อร่อย ตอนแรกอะมันเปรี้ยวแต่อันนี้มันไม่ได้เปรี้ยวแล้วไง
มันอากาศมันไม่ได้
มันหวานแล้วอ่ะ
อืม
หนูรู้แล้วทำไมผักมันไม่โตไม่ใช่น้อย
บ้านน้องผัวน้องพ่อน้องผัวกูกับว่าไงผักอากาศมันล้วนเล่
การเมื่อเช้านี้แหมมันเป็นไอ้นั่นเลย
มันเป็นน้ำแข็งเลยใช่ไหมนาน วันนี้เจอเขาเขาก็บ่นว่าผักฉันปีนี้สงสัยจะไม่ได้กินเขาว่า
เป็นเนาะ
อืม
หนูออกมาหนูไม่รู้เรื่องเลย
ไปสังเกตสนามหญ้า
ดูโปตาติสเขาสิขึ้นมากระจิ๊กนึงเขาบ่นอยู่วันเนี้ยเห็นต้นมันฝรั่งไหม ต้นขึ้นมานิดเดียวเอง
เออพวกที่ปลูกนั่นน่ะบน ปีนี้จะได้
อ่ะกินไปแล้วถ้ากินไม่หมดจะตีตีให้ตายด้วยถ้วยแล้วห้ามกลับบ้านแค่นี้ละจ้าอ่ะแค่นี้นะจ้าปิดคลิปหน่อยเร็ว
ปีนี้เขาจะได้มัน
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
กูว่าแล้ว <laughs> ได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ